ข้าพระเจ้าเอง มีนามมีแล้วว่า จันทโคลบและในเพลานี้ ข้าพระเจ้าเอง ก็ได้ร่ำเรียนวิชา กับเสด็จตา เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้าพเจ้าเอง ก็จะได้เดินดงดันป่า ไปหาพระบิดา เสด็จพ่อ
มันแม่นหยังล่ะจำปี
ฟังมึงเสียงแล้วนี่ คือจังจันทโคลบนี่ล่ะพ่อ
ในเพลานี้ ข้าพเจ้าเอง ก็ได้เดินทางมาถึงกลางป่าแล้ว เอ๊ะ พระเจ้าตา ให้ของขวัญ กับข้าพเจ้า มันคืออย่างนอ แต่พระเจ้าตา สั่งนักสั่งหนาว่า ห้ามเปิด หัว คือห้ามเปิดเนาะพระเจ้าตายเนาะ
เปิดมึงเปิด มึงเปิดเบิ้ง พอเปิดเบิ้งแล้วปุ๊บ เจอนางโมลาบัดนี้ เจอนางโมลาโจรป่ามาเด้อหน่อย มาญาติเอานางโมลา
เอา พ่อคือสิรู้ดีแท้
พ่อรู้จังได พ่อเคยเบิ้งแล้ว
น่ะแม่นบ่
ตั้งแต่สมัยมาลำยังนกยุงทองแหม
โอ้
เอ๊ะ กูจะเปิดดีว่าเปิดดีวะ เปิดปะวะ เปิดบ่เปิดนอ เปิดบ่เปิดนอ เปิดบ่นอ
เปิดท้อหาขวมือเอ้ยกูถาเบิ่งอยู่
เอ๊ะ พระเจ้าตาว่าบ่ให้เปิด สิเปิดดีบ่นอ เปิดว่าเปิดนอ คันเปิดมาแล้ว โจรก็สิปล้น
เปิดเถอะ ถาเบิ่งนางโมลาอยู่เนี่ย
ว้าย
โอ้ยเจ้าเห็นผู้ใหญ่ เห็ดหยังผู้ใหญ่บ้าน หมอลำลงอ้อบ่อ้อแตกบ่
โอ้ เจ้ามาตะหึง
มาจะเดินดวงเดินป่าหมดแล้ว
โอ้ โอ้ย อุตส่าห์หนีมากลางป่าแต่ยังนำมาพ่ออยู่เนาะ โอ้ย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  มันไอ้คนแต่น้อยไปเนาะ
ป๊าด สุดเครื่องดีแท้ล่ะพ่อผู้ใหญ่
บ่เป็นพ่อผู้ใหญ่จันทโคลบเท่านั้นน่ะ
ว้า ย
เอาเฮ็ดอิหยังก็พอผู้ใหญ่
โอ้ย มาซ้อมลำเนาะ มาซ้อม ยังนำมาเห็นอยู่เนาะนี่ก็เลย
ซ้อมลำเฮ็ดหยัง
เอ้า พระเวทปีนี้ เพิ่นให้เป็นพระเอก สร้างสีสันในงานซั่นตัว
รับบทเป็นพระเอกพุ่นน่ะ
แม่น
หนูว่าอยู่ไปขุดข่อยจิโปมอยู่ข้างในพุ่นน่ะ แนมออกมาทางนอก เห็นผู้ใดบุลำจังซี่จังซี่ต้องแน่งต้องแน่ง บ่ได้แท้ผู้ใหญ่บ้านนี่บ่
เอ้ย
จันทโคลบจันทโคลบจันทโคลบ
ได้หรือยังผู้ใหญ่บ้านแนวฝากเสด็จพ่อนั่น
บ่เหลียว
น้ำสไลด์แดงของบุญมาพันดวงเด้อหาแนวดีๆไปฝากให้เพิ่นเสวยแน่เสด็จพ่อนั่น
เอ้ย
ปาดเสด็จลูกซ้ำนี่เสด็จพ่อมันสิซ้ำได้
ว้าย
ปะพ่อเฮาเมื่อ
จะเฝ้าเมื่อ
เฮ็ดหยังบัดนี้
ให้พ่อเบิ่งนางโมลาก่อน
เว้
เอ้ย
ย
โอ้ย ข่อยสอบซื่อๆพี่ปอบเว้ยเนาะ
ไป เราซ้อมซื่อๆ
โอ้ย มาป้อนกลางดวงกลางป่ากันนั่งย่ำมาพ่ออยู่นะหามึงเลยเนาะ เอ้าเตยล่าป่ะนี่